พระอาจารย์คะ เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น เรามีวิธีแบบแก้ไขอะไรในตัวเราเองได้ไหมคะ
อันนี้ถามนะเป็นถามอรหัตมรรคนะ คือถ้าผ่านข้อนี้ไปเป็นพระอรหันต์เลย เพราะมานะเนี่ย มานะนี่เรียกว่าคนที่มีทิฏฐิมีความคิดชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบเจอคนที่เขาสูงกว่าเราเหนือกว่าเราทุกอย่างเราก็มีใจเศร้าหมอง เมื่อเปรียบเทียบคนที่ด้อยกว่าเราเราก็เหยียดหยามเขา เมื่อเปรียบเทียบคนที่เสมอกันเราก็มีการแข่งขันเกิดขึ้น
ค่ะ
มีผิดมีถูกมาเรียนรุ่นเดียวกันทำไมอันนั้นมันฉลาดกว่าเราเราโง่กว่าหรือเปล่าเนี่ยมันล้วนแต่ความเดือดร้อนทั้งหมดแล้วอันนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูง
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถกระทำได้ง่ายๆฉะนั้นแต่ถ้าทำได้ก็ทำได้ในหลักคิดไปก่อนเช่นว่าทุกอย่างมีคุณค่าในตัวมันเองเมื่อโยมมีไม้สองอันไม้ยาวกับไม้สั้น
ค่ะ
ไม้ยาวนี่ไว้ทำอะไรไว้สอยมะม่วง
ค่ะ
ไม้สั้นไว้ทำไม้เท้า
ค่ะ
เราจะเอาไม้ยาว มาทำไม้เท้ามันก็ไม่มีความสามารถในการเป็นได้ฉะนั้นประโยชน์ของเขาก็เป็นเฉพาะทางไม่ต้องเปรียบเทียบเราก็เป็นเรานี่แหละเอาว่าเราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะเราเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนกันมีศีลครบบริบูรณ์ศีลห้าครบก็ถือว่าเพียงพอแล้วฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกัน เพราะการเปรียบเทียบเป็นเหตุแห่งใจมันทุกข์ทั้งนั้นแหละเพราะเปรียบเทียบมันต้องเจอแน่นอนคนเรามือยังไม่เท่ากันเลยมีนิ้วยังไม่เท่ากันนิ้วสั้นนิ้วยาวเปรียบเทียบกันเขาย่อมไม่เท่ากับเรา ถ้าเขาไม่เหนือกว่าเขาก็ด้อยกว่าหรือเสมอกันเปรียบเทียบเมื่อไหร่ ทุกข์ใจเมื่อนั้น ฉะนั้นให้ทราบว่าเราก็เป็นเราเขาก็เป็นเขาเป็นแค่กัลยาณมิตรกัลยาณมิตรกันก็พอ เห็นไหมเปรียบเทียบเดือดร้อนทันทีเลยเราเนี่ยเหตุที่เรียกว่าถือตัวถือตนเพราะอะไร เพราะถือตนไปเทียบกับคนอื่น
อืม
ถ้าถือตนแล้วไปเทียบว่าเอ้ยใหญ่กว่าฉัน
ค่ะ
ถือตนไปแล้วเอ้ยต่ำกว่าฉันถือตนแล้วเท่ากัน
อือฮึ
นะการมานะก็คือเปรียบเทียบถือตัวถือตนไปเทียบกันนั่นแหละก็เป็นเหตุในการไม่ปกติของใจ
อืม
ฉะนั้นเอาแค่เราพอ
มันมีวิธีปฏิบัติที่แบบง่ายและแบบเร็วไหมคะคือเอาแค่แบบแค่เรา พอใจและสุขใจในวันนั้นๆก็พอค่ะเพราะว่าถ้าเราจะแบบคือไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงที่แบบมันจะไม่ให้มันเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้น อีกหรือว่าถ้าจะเกิดอยากให้มันเกิดน้อยที่สุดอะค่ะ
อย่างเดียวที่สั้นที่สุดมันไม่มีทางลัดหรอกไม่งั้นเขาก็ไปเซเว่นซื้อพระอรหันต์มาสักหนึ่งกล่องสองกล่องก็ได้แล้ว
อืม <laughs> แต่ไม่ต้องสำเนียงไม่ได้นะ
มันเป็นความคิดเป็นตัณหาของเราบางอย่างมันก็ไม่ใช่ละได้โดยการง่ายนะ บางทีเรามีว่าเอ๊ะมันน่าจะมีแหละมีเลยเชื่อเลยตัณหาเชื่อเลยมันต้องมีง่ายๆวิธีง่ายมันไม่มีวิธีง่ายหรอกในการที่เข้าถึงมานะการละมานะได้นะการเปรียบเทียบนะไม่ใช่ของง่าย
ค่ะ
ก็ค่อยทำไปก็อย่างเดียวที่พระหลวงพ่อพระอาจารย์บอกว่าเรื่องแค่ว่าคิดว่าคนเรามันมีบุญมีกรรมเกิดมามีดีมีชั่วทั้งรูปทั้งนามต่างกันเราพอใจในเราพัฒนาเราคนเดียว
อืม อื
อื
ไม่ต้องเปรียบเทียบ
ม
มค่ะ
สรุปแล้ววิธีที่ง่ายสุดรู้สึกตัว
อืม
ค่ะ
เมื่อรู้สึกตัวนั่นแหละรู้สึกตัวมันจะหมดการเปรียบเทียบ
ค่ะ
อือฮึ
แม้กระทั่งว่าใจเกิดกิเลสอยากเปรียบเทียบมันก็ทราบก่อนแล้ว สรุปแล้วรู้สึกตัวนะง่ายที่สุดคือรู้สึกตัวนั่นแหละ
ค่ะ
ง่ายที่สุด